พาพี่ต้นมาซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะ ตอนนี้เปิดเข้าไปแล้วค่ะ ชั่งน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ แต่ไม่มีเหรียญหยอดค่ะ อันนี้จะเป็นโซนสีค่ะ อันนี้จะโซนไม้บรรทัดนะคะ อ่ะอันนี้เป็นแบบใสนะคะ นี้ไม้บรรทัดนะคะ ยาวสิบสองนิ้ว เป็นแบบยาวนะคะ มีให้เลือกหลายแบบ แบบการ์ตูนก็มีค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เป็นซันตาคลอสนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เป็นการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะสำหรับเด็ก อันนี้เป็นสายรุ้งค่ะ ม้ากับสายรุ้ง ม้าโพนี่สายรุ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดซันตาคลอส อันนี้ก็จะเป็นเหมือนจรวดเลยค่ะ มีมนุษย์อวกาศนี่นะคะ นี่ แล้วด้านหลังค่ะ อันนี้ดีหน่อย ด้านหลังก็จะเป็นสุคูณค่ะ มีสุคูณให้กับเด็กๆด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ แม่ให้เอาไปสองอันค่ะ เพื่อค่ะ ได้แล้วค่ะ จะเป็น อ่า ซันตาคลอสกับดาวอวกาศนะคะ นี่เลยค่ะ
นี่
ปากกานะคะ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ มีสีสันสวยงามค่ะ นี่นะคะ ดินสอก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ยี่สิบเก้าบาทค่ะแม่
นี่ อันนี้เป็นแบบนี้ก็มีค่ะ เป็นนี่นะคะ เป็นดินสอเพนซิลเลยค่ะ อันนี้นี่ค่ะ การ์ตูนน่ารักนะคะ
แม่คะ
นี่ แบบนี้ก็มีค่ะ กำลังเลือกนะคะ ก็จะให้เด็กๆเอาเป็นปหนึ่งก็ขอเป็นดินสอที่เหลาก่อนละกันค่ะ
ดินสอนี้ก็เหลาได้ด้วย
ใช่ ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีดินสอนี่ค่ะ แบบกดฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะคะ ใบพัด
เอา
เป็นมือตบค่ะ นี่ค่ะ แป๊บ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 นี่นะคะ อ่า แล้วก็มีแบบนี้ค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปหัวใจก็มีนะคะ นี่ค่ะ เป็นนกหวีดก็มีเลยค่ะ น่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆนะคะ ปากกาก็จะมีหลายแบบนะคะสำหรับเด็กๆ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่เป็นกบเหลานะคะ อันนี้ตัวใหญ่สำหรับใช้ที่บ้านค่ะ แต่พี่ต้นจะเอาแบบไปใช้ที่โรงเรียนนะคะ
แม่
นี่ อันนี้เป็นนกค่ะ น่ารักน่ารัก มีหลายสีเลยค่ะ แล้วก็มีนี่ น่ารักเชียว อันนี้เป็นแบบระเบิดนะคะ เปิดนี่นะคะ เปิดแล้วก็เอาดินสอใส่นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นแบบหมวกกันน็อกค่ะ มีทั้งรถเก๋งแล้วก็รถถังนะคะ นี่เป็นแบบจรวดนะคะ กบเหลาดินสอนะคะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย นี้จะเป็นชุดกบเหลา แล้วก็ยางลบมีแปรงปัดนะคะ สีขาวๆนี้
แป้งปัดอยู่ไหน
เป็นยางลบ ด้านล่างนี้เป็นแปรงปัด ตรงกลางเป็นกบเหลาดินสอค่ะ ในหนึ่งชุดนะคะ
แป้งปัด
ดูวิธีการใช้ค่ะ
แล้วแป้ง
มีนกฮูกน่ารักน่ารักด้วยค่ะ มีลายผลไม้น่ารักด้วยค่ะ เหลืออะไรคะ ตอนนี้เหลือยางลบนะคะ ก็มีแบบน่ารักน่ารักนะคะ เฉดสีเยอะแยะเลยค่ะ
ไปอะ เอาไปเที่ยวแล้วไปเอาลกอ่ะ
เวลาจ่ายตังค์แล้วค่ะ แล้วแล้วก็ได้อุปกรณ์ครบแล้วค่ะ ตอนนี้ได้อุปกรณ์การเรียนครบหรือยังครับ
ครบแล้ว
ครบแล้วพร้อมที่จะไปโรงเรียนยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะคะ ถ้าไง bye bye ฝากกดติดตาม พี่ต้นไม้น้องมีตังและแม่นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์แต่ตั้งมือไลค์